สวัสดีครับ เพื่อนครับวันนี้เรามา ดูพระอีกพิมพ์หนึ่งนะ แต่ว่าต้องพูดก่อนแหละนะทุกครั้งอะที่เอามาให้ดูเพราะด้วยความที่มันไม่แน่ใจไง แต่ก็เป็นพิมพ์ที่น่าสนใจอะเขาบอกว่าถ้าดูจากข้อมูลเบื้องต้นเนี่ย นะเป็นพระแบบพิมพ์แบบ เหมือนวัดพระอะไรนะเขาเรียกว่า พระอะไรพระถ้ำเสือใช่ใช่พระพิมพ์พระถ้ำเสือ ถ้าเป็นพิมพ์พระถ้ำเสือและพิมพ์ใหญ่อย่างนี้ โอ้เพื่อนนะ ราคาแพงนะ อันนี้นะพูดถึงเรื่องราคาแต่พูดถึงในเรื่องของพุทธศิลป์เนี่ยก็ออกแนวคล้ายๆกัน วัดถ้ำเสือ เอาละถ้าเราไม่คิดถึงเรื่องราคาผมพูดถึงเรื่องพุทธคุณวัดถ้ำเสือกันแล้วกัน พระกุวัดถ้ำเสือนี่นะครับ เป็นพระโบราณอันนี้พูดก่อนเลยว่าเป็นพระโบราณเป็นพระที่ฤาษีสร้างเป็นพระโบราณเป็นพระเนื้อดินโบราณมากๆและพุทธคุณเนี่ยโอ้โหเพื่อนเอ้ยนะ เป็นที่กราบขานน่ะ ในเรื่องความเหนียวเรื่องความปลอดภัยเรื่องความแคล้วคลาดเรื่องทุกอย่างอ่ะส่งเสริมทุกเรื่องเลย คือที่ผมบอกนะเวลา สมัยโบราณโบราณเนี่ยทำไมพระเครื่องโบราณโบราณพระกุโบราณเนี่ย นะ มันถึงมีความเข้มขลังมันถึงมีความศักดิ์สิทธิ์ ประการหนึ่งอะครับนะ ประการที่หนึ่งนะครับก็คืออะไร ก็คือหนึ่งอะคนที่ไอ้ที่ปลุกเสกสมัยก่อนมันไม่มีพระเกจิมาปลุกเสกหรอก น้อยไม่มีหรอกอย่างนี้ว่ากันว่าไม่มีกัน ถ้าพระเป็นพระโบราณระดับพันปีขึ้น700-800 ปีขึ้นน่ะส่วนใหญ่อย่างยกตัวอย่างพระกุกำแพงเพชรอย่างเงี้ยพระนาง นะพระกุกำแพงเพชรน่ะ พระลีลาเม็ดขนุนพระ เนื้อว่านอย่าง พระของ นะ พระผงสุพรรณอะไรอย่างเงี้ย หรือพระอะไรพระโบราณเนี่ยพระรอด มหาวันอย่างเงี้ย พระอะไรพระ อะไรก็แล้วตระกูลลำพงลำพูนพระเปิมพระอะไรคือโบราณโบราณหลักพันปีหลายหลายร้อยปีเนี่ย ตามตำรับตำราเนี่ยเขาก็จะบอกว่า นะครับหรือจากเรื่องเล่าหรือการนะถ่ายทอดกันมาเนี่ย บันทึกกันมาเนี่ย ก็จะบอกว่าเป็นพระฤาษีนะ เขาเรียกฤาษี พระฤาษีเหล่านี้ที่จะมาปลุกเสกพระ แล้วก็มีการอัญเชิญเทวดานะมาปลุกเสกทำพิธีปลุกเสกฤาษีก็คุณก็รู้อยู่แล้วว่าท่านคือนักพจน์ ผู้ถือศีลน่ะ แต่ก่อนในพระนะครับก็ยังไม่ได้ถือศีลมา นั่งเป็นนักพจน์นักบวชอะไรกันเนี่ย ส่วนใหญ่โบราณโบราณก็จะมีแต่ฤาษีชีไพร เป็นผู้มีเขาเรียกว่ามีตบะแก่กล้า นะอันนี้เขาเรียกว่าฤาษีไง ท่านก็จะวิปัสสนานั่งกรรมฐานอะไรก็แล้วแต่นะ การเรียนรู้ในเรื่องของการนั่งกรรมฐานนั่งสมาธิผมว่าการ ฝึกตนเนี่ยฤาษีเนี่ยเป็นต้นแบบของพระพุทธพระเกจิอาจารย์ดังๆของประเทศเราด้วยซ้ำไป นะ พระเกจิอาจารย์ท่านลาวังโรท่านบางองค์ก็ไปฝึกวิชาไปอยู่ในป่าในเขาบางทีกลับมาอย่างหลวงปู่เอี่ยมอย่างเงี้ยใช่ไหมวัดสะพานสูงมาแบบโอ้ยหนวดเคราลุงลุงลังมีหลายองค์หลายเกจิหลายอาจารย์ครูบาอาจารย์โบราณโบราณผมยาวลุงลัง คือนั่งฌานสมาธินั่งปฏิบัติธรรมมั่งปฏิบัติสมาธิ ทีข้าวก็ไม่ได้กินเห็นไหมมีปัจจุบันก็เวลาพระ ที่ท่านมีคนนับถือท่านท่านจะไปทำพิธีในวัดในถ้ำในเขาอะไรอย่างเงี้ย ถือศีล3 เดือน6 เดือนนะบางทีอยู่ในนั้นนะไม่กินข้าวไม่มีการติดต่อสื่อสารกับใครนั่งแต่สมาธิวิปัสสนาตัวเองอยู่นั่นแหละ พระเหล่านี้ก็เลยมีอะไรมีฌานแก่กล้าไงมีฌานนี่โอ้โหแก่เขาเรียกว่ามี พลังจิตสูงอ่ะ นะครับพลังจิตสูงอ่ะ นะ ฉะนั้นนะครับพระโบราณเนี่ยนะพระยุคโบราณโบราณเนี่ย นะน้องๆรุ่นใหม่หรือว่ายุค ที่กำลังจะเข้ามาเรียนรู้ศึกษาพระเนี่ยผมอยากให้ไปศึกษาพระกรุโบราณโบราณ นะพระยุคโบราณโบราณเนี่ยเพื่อนน้องๆเนี่ยถ้ารู้เป็นดีเรียนเป็นดูเป็นเนี่ยได้ของดีแน่นอน และพุทธคุณนี่สูงส่งสุดยอดเลยครับ นะ เพราะอะไรก็เรื่องพลังจิตที่เวลาเขาปลุกเสกพระไง ถ้าเป็นพระกูพระโบราณที่ผมพูดเนี่ย นะ ส่วนใหญ่แล้วคนที่สร้างพระกุพระโบราณคือใครก็คือพระมหากษัตริย์ หรือเจ้าขุนมูลนาย นะ เพื่อนเชื่อกินขนมได้เลยว่าโอ้โห นะเมื่อไหร่ที่กระบวนการสร้างที่เป็นกษัตริย์สร้างหรือ ราชวงศ์สร้างหรือเจ้าขุนมูลนายสร้างเนี่ยขนาดแต่ก่อนเศรษฐียังสร้างพระไม่ได้เลยมีเงินก็ไม่ให้สร้าง เพราะบุญญาบารมีไม่ได้ก็ไม่ให้สร้าง คนที่สร้างพระเครื่องเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นกษัตริย์ยุคโบราณนะจำคำผมพูดไว้เลยนะยุคโบราณ ฉะนั้นพิธีการปลุกเสกหรือการที่จะเชิญใครมาทำพิธีให้เนี่ย นะมันปลุกเสกพระให้เนี่ย ก็จะเป็นพวก ฤาษี ต่างๆอ่ะ นะฤาษีเนี่ยเป็นคนสร้างเหมือนเขาบันทึกไอ้แผ่นเงินล้านเงินล้านทองไปดูของกำแพงเพชรนะพระ ลีลาเม็ดขนุนพระ กุของกำแพงเพชรหลายกลุ่นะครับก็จะสร้างจาก นะจากพระฤาษีก็เหมือนกับพระอะไร พระผงสุพรรณอะไรอย่างเงี้ยก็จากฤาษี นะพระรอดมหาวันอย่างเงี้ยถึงมีราคาแพงกันนักกันหนาไงถึงมีความศักดิ์สิทธิ์กันแบบ ประจักษ์ด้วยตัวของคนที่เอาไปใช้ นะครับวันนี้ก็เหมือนกันอย่างที่ผมเอามาให้เพื่อนๆดูนี้ก็เป็นกูวัดถ้ำเสือ นะ แต่พิมพ์ไหนผมไม่ทราบผมบอกเลยความรู้บางทีมันก็มีข้อจำกัดเนี่ยผมก็ไม่ได้โอ้โหถ้าผมรู้ทุกเรื่องเก่งทุกเรื่องเนี่ยผมก็ไม่ต้องมา นั่งพูดนั่งอะไรให้เพื่อนๆฟังแล้วนะผมก็ไม่เป็นเซียนใหญ่หาซื้อของถ้าเก่งนะแต่ว่าด้วยความที่เรามีไง เราเก็บไว้เรามีเราก็ลองเอามาให้เพื่อนๆได้ดูกันสิ เผื่อเพื่อนๆบางคนเฮ้ยเห็นแล้วมันน่าจะมีโอกาสเป็นไปได้ นะ ก็ดีไปถ้านี้ก็คือบุญเรา เราได้เก็บของแล้วเราได้เฮ้ยเป็นของแท้ของดีก็ถือว่าเป็นบุญนะ คนที่มีบุญน่ะนะครับแล้วได้เก็บของแท้ของดีเนี่ยก็ถือว่าโชคดีไป ได้ทั้งของแท้นะได้ของหายากอย่างเงี้ยเหมือนเราลงทุนอะไรลงไปแล้วมันก็เกิดผลน่ะ มันเกิดสิ่งที่มันดีกับเราอะนะเอ๊ะทำไมผมว่า องค์นี้ทำไมมันเหมือนกับพิมพ์นะครับ วัดถ้ำ เสือก็เพราะว่าหนึ่งแหละผมดูจากการสร้างนะการปั้นพิมพ์เนี่ย นะการปั้นพิมพ์เนี่ย ปั้นด้วยมือไงปั้นด้วยมือแล้วการกดพิมพ์เนี่ยนะ แนว สไตล์ของวัดถ้ำเสือก็เลย เอามาให้เพื่อนๆดู นะแต่จริงจะแท้จะเท็จยังไงเพื่อนๆก็ร่วมกันพิจารณา หรือถ้าจะดีก็คือคอมเมนต์กันเข้ามาให้ข้อมูลกันเข้ามานะครับมันเป็นประโยชน์สำหรับผม แล้วก็เพื่อนๆที่จะเอามาดูกัน นะในคลิปนี้โอเคเพื่อนๆดูนะ เพื่อนๆดูกัน นะครับ ทำไมเป็นพระถ้ำเสือแล้วเป็นไมทำไมว่าดูแล้วมันเป็นพระที่มัน มีความเก่ามีความอะไรอย่างเงี้ย คือดูจากโลหะดินและดูจากพิมพ์ผ้าเนี่ยอันนี้นะเห็นไหม เกิดจากการด้วยมือไงการกดการปั้นเนี่ยมันคลึงด้วยมือคลึงด้วยแบบว่า เห็นไหมครับเห็นไหม และสิ่งสำคัญที่สุดคือความแห้งไงเพื่อนเห็นไหมแห้ง แห้งนะ และอีกอย่างมันจะมีอะไรอย่างเงี้ยเขาเรียกว่า ผ้าโบราณมันจะมีคราบอะไรไม่รู้ผมก็พูดไม่ถูกนะเป็นเหมือนคราบแป้งขาวๆอย่างเงี้ย เห็นไหม ออกนวลๆอย่างเงี้ยนะ แน่นอนนะครับเห็นไหมมีรอยนิ้วมือคือการกดด้วยมือแน่นอนเห็นไหม แห้ง พระแห้งนะครับนะพิมพ์ก็จะนั่งเหมือนนั่ง ปางห้ามญาตินะเห็นไหมครับเนี่ยพิมพ์อย่างเงี้ย นะมีมวยผมด้วยนะเห็นไหม เห็นไหม เห็นไหมเพื่อนๆดูนะครับช่วยกันดูช่วยกันพิจารณาแท้เก๊ผมบอกแล้วไงไม่ใช่สิ่งสำคัญแต่ว่า ถ้ามันดีก็เป็นบุญของผมถ้าไม่ดีก็ไม่เป็นไรแต่ผมอยากดูว่าเฮ้ยมันพิมพ์อย่างเงี้ยมันเหมือนกับ นะเหมือนกับกุวัดถ้ำเสือนะถ้าวัดถ้ำเสือถ้าพิมพ์ใหญ่ๆอย่างนี้ลักษณะอย่างนี้นะราคาเขาบอกว่าแพงนะ หลักเป็นแสนๆนะครับหลักเป็นแสนเลยอ่ะบางคนเขาบอกนะในตำรับตำราเลยคนที่เล่นสายตรงกันนะ แต่เราเนี่ยไม่รู้หรอกว่ามันแท้หรือเก๊แต่ได้ดูจากพิมพ์ลักษณะกายภาพแล้วเนี่ยมันเป็นภาพพิมพ์คล้ายๆกัน คล้ายวัดถ้ำเสือ เพื่อนดูนะครับเห็นไหม ดูความแห้งนะครับดูคราบขาวๆอะไรพวกนี้ นะดูความแห้งของผิวพระ นะ การสร้างเนี่ยกดด้วยมือแน่ๆเห็นไหม เห็นไหม ลายนิ้วมือนะครับ เนี่ยคือสมัยโบราณไงแน่นอนแหละว่าเป็นการสร้างแบบโบราณโบราณ ก็คือการกดด้วยมือเหมือนงานกูวัดกำแพงเพชรที่ผมบอกอะ พระล่วงละไอ้พระลีลาเม็ดขนุนที่ผมเคยถามเพื่อนๆก็เข้าไปดูนะ แล้วก็พระไอ้ อะไรพระซุ้มกงซุ้มกออะไรผมดูแล้วมันมีความเก่าที่ให้อยากจะให้ดูมันมีความเก่าและกรรมวิธีการสร้างมันเป็นสร้างแบบโบราณไง เพื่อนดูเพื่อนอาจจะแบบเก็บไปเป็นข้อมูลหรือว่าเก็บไปเป็น อะไรอ่ะการเรียนรู้ได้เผื่อวันเกิดมันเป็นของแท้ของดีของจริงพิมพ์อย่างนั้นน่ะแล้วก็ลักษณะการสร้างแบบนั้นน่ะ เพื่อนไปเจอเพื่อนก็จะได้รู้ว่าเว้ย มันมีความคล้ายเคียงมันความใกล้เคียงมันอยู่ที่บุญวาสนาของเพื่อนด้วยนะครับแต่ละท่านมันไม่เหมือนกันมันไม่เท่ากัน มันแล้วแต่โอกาสแล้วแต่วาสนาของคนบุญของคน บางคนไม่มีเงินที่ผมบอกอาจจะไม่ได้ครอบครองพระแท้พระดีเหมือนกับคนที่ มีบุญก็ได้ นะ เห็นไหมฮะนะเพื่อนๆดูกายภาพดูอะไรแล้วถ้ามีการความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาแต่ผมดูแล้วก็มันก็มีความเก่ามันมีพิมพ์มันเป็นแบบแปลกๆดีมันเหมือนวัด ออกในแนววัดถ้ำเสือออกในแนวกรุวัดถ้ำเสือก็เลยเอามาเสนอหรือเอามาแสดงให้เพื่อนได้รู้กัน แต่จะใช่จะถูกยังไงก็ ค่อยว่ากันพิจารณากันไป นะโอเคสำหรับคลิปนี้เอาประมาณนี้ครับเพื่อน นะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ